มาจ้ามาเก็บผักชะยานำกันเนาะ ยอดยอดงามๆพี่น้อง อันนี้ทอดกำลังแซ่บ ทอดใส่น้ำมันหอยแล้วไปลวกกินกับตำบักหุ่งเนาะ เป็นผักที่ปลูกครั้งเดียวแต่ว่าเก็บกินได้ตลอดจ้ะ ฝนตกมันกำลังปรุง อันนี้แฉกสามแฉกนี่มันจะเป็นตัวเมียได้จ้ะ ถ้าถ้าเป็นหาแฉกมันจะเป็นตัวผู้ อันนี้มาเก็บผัก ชะยา อันนี้แฉกแบบนี้มันจะเป็นตัวผู้จ้ะ เก็บผัก พามาส้ม ส้มปลูกอีหยังแน่ อันนี้เผือกจ้ะที่ปลูกเผือกไว้ มันก็มีหัวแตก แตกเป็นหลายอันละ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือใบ ใบ อันนี้ผักเป็ดญี่ปุ่นจ้ะที่ปลูกไว้ ผักเป็ดญี่ปุ่น แตกใบแล้ว ตั้งแรกมาจับ ตั้งแรกมาเก็บผักนำกัน ผักชะยา เก็บยอด แรกนี่บ่มีหยังหรอก เก็บยอดต้นไม้ เก็บยอดผักไปลวก คะน้าชยา อันนี้ก็ ก็โอเคแล้ว มันได้หลายแล้วพี่น้อง ก็คู่หนึ่ง ก็คู่หนึ่ง มาเก็บผัก ผักนี่ปลูกง่ายจ้ะ ปลูกแล้วเวลาเข้ามาเก็บ ยังเด็ดยังแตกนะ ยังเด็ดยังแตก อันนี้หลังจากเก็บผักมาแล้วจ้ะใส่หม้อนึ่งเอาน้ำใส่คลุกคลิกแล้วก็ลวก มันมันกำลังเดือดเด้อจ้ะอันนี้ลวกผักชะยา หรือต้นผงชูรสจ้ะ ก็คือว่าเฮ็ดโดนเท่าใดมันจังจะสุก มันก็ ประมาณ ให้มันลวกให้ยางมันออกจ้ะ จังเอาไปกินเนาะ ถ้าถ้ามัน ถ้ามันสุกบ่คักคือยางยางมันบ่สุกจ้ะเวลาเฮากินไปแล้วมันก็ขี้จะขี้แตก ขี้แตกขี้ไหลปอดแปดจ้ะพี่น้องแต่ว่าถ้ามันสุกแล้วรสชาติของมันมันมันเป็นจั่งใดผักชะยานี่มันจะเป็นรสชาติหวานแซ่บดีพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บกินกับป่นก็แซ่บ นี่เด้อข้อยก็จะลวกใส่หม้อนึ่งจั่งซี้จ้ะ พอมัน